สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงตลอดชีวิตของคนเกิดปีฉลูค่ะ โดยมุ่งที่จะให้คนเกิดปีฉลูได้ดูเป็นแนวทางนะคะ ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นการเตรียมการนะเพื่อที่จะทำอนาคตของเราให้ดีที่สุดนะคะ เต็มกำลังความสามารถที่จะทำได้ โดยคนเกิดปีฉลูแต่ละท่านนะย่อมมีชะตาชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ การที่เรามาดูแนวโน้มมันจะช่วยให้คุณสามารถที่จะรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ยังไงก็ตามแต่ค่ะ ขอให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้น โดยแม่หมอจะอ่านดวงตามไพ่ที่เปิดขึ้นมาเท่านั้นนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ นัดในส่วนของตัวตนคนเกิดปีฉลู คุณเป็นคนใจดีนะคะ ใจดีใจบุญ มีเมตตาค่ะ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวมาก ละเอียดอ่อนนะคะ เป็นคนขี้สงสาร ขี้ใจน้อยนะ บางคนน้อยใจคิดมาก ใครว่าอะไรนิดๆหน่อยๆ คุณก็เก็บมาคิด แต่ว่าคุณคิดนะ แต่ไม่ยอมแสดงออกให้คนเห็น ไม่พูดไม่บอกนะ เก็บความรู้สึกเสียใจนะ บางทีก็เก็บความน้อยเนื้อต่ำใจไว้กับตัวเอง แล้วก็มานั่งเศร้า นั่งคิดมากอยู่คนเดียวนะ ทีนี้จะว่าไปแล้วค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีน้ำใจ ดังนั้นนะรอบตัวคุณนะคะ มีแต่คนรัก มีแต่คนชอบ ใครๆก็ชอบที่จะเข้ามาพูดเข้ามาคุยด้วยนะคะ เรียกว่า เอ่อ ก็มีเสน่ห์ในตัวเนาะ ทีนี้ตามพื้นดวงชีวิตของคนเกิดปีฉลูค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันราบรื่น แล้วก็จะดูราบเรียบด้วย ไม่ได้มีอุปสรรคแบบใหญ่ๆ ไม่มีอุปสรรคหนักหน่วงใดๆนะคะ อุปสรรคใหญ่ของคุณคือตัวคุณเอง คือด้วยความที่เป็นคนคิดมากนะ ชอบที่จะแบบพอจะคิดจะตัดสินใจอะไรจะมีปัญหาเรื่องของความลังเลค่ะ ขาดความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ขาดความมั่นใจในตัวเอง ขาดความกล้า ยิ่งคุณมีอายุ อายุมากเท่าไหร่นะ ยิ่งมีความกลัวนะ กลัวอนาคต กลัวความไม่แน่นอน จะคิดเยอะกว่าช่วง ช่วงเด็กๆนะคะ <laughs> ช่วงวัยรุ่นไม่กลัวนะ แต่พอโตขึ้นหน่อยนี่จะเริ่มรู้สึกว่า เออ อันนั้นก็กลัวจะทำได้ไม่ดี กลัวอะไรความไม่แน่นอนนะคะ เอ่อ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเนาะ ถ้าสมมติเราเพิ่มความกล้าให้มากขึ้นหน่อยนะ ชีวิตจะรุ่งโรจน์มากกว่านี้แน่นอนค่ะ ต่อไปเรามาดูช่วงวัยเด็กนะคะ วัยเด็กปกติทั่วไปเลยนะ คนเกิดปีฉลูจะพิเศษหน่อยนะคะ ตัวคุณเองคุณมักจะเป็นลูกรักของแม่ค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นลูกรักของแม่ แม่คุณทนุถนอมราวกับไข่ในหินเพราะอะไร มีแนวโน้มว่า เพราะว่าในความรู้สึกของแม่เนาะ คุณดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแรง ดูอ่อนแอ ดูนุ่มนิ่มหน่อย หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เด็กนะคะ ซึ่งต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะ แต่นอกนั้นไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ เป็นวัยเด็กที่ที่สบายๆอะค่ะนะ มีความสุขตามอัตภาพเนาะ ทีนี้มาดูช่วงวัยรุ่นบ้าง คุณเป็นเด็กกล้าได้กล้าเสีย กล้าลุย ชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะ คือคุณเป็นคนที่อยากทำอะไรคุณก็ทำนะ ไม่ค่อยฟังใครนะ ผู้ใหญ่พูดไม่ค่อยฟัง ไม่ใช่ดื้อนะ คุณไม่ดื้อใส่ใคร ไม่ดื้อใส่ผู้ใหญ่นะ คือผู้ใหญ่นะจะเอ็นดูจะให้ความช่วยเหลือ คือเป็นที่รักของผู้ใหญ่เลยนะ แต่ว่าคุณแค่มีวิธีที่จะไม่ฟังเขา คุณมีวิธีที่จะทำตามใจตัวเอง โดยที่ผู้ใหญ่ก็ไม่ดุไม่อะไรเลยเนาะ มันอาจจะเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคนเกิดปีฉลูก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะถือว่าสบายไปค่ะ เรื่องของการเรียนนะ เป็นคนเฉลียวฉลาดค่ะ เรียนดีนะ ก็เก่งพอตัวแหละ แต่ว่าข้อเสียคือไม่ค่อยเอาใจใส่ ไม่ค่อยขยัน ห่วงเล่นนะคะ ดังนั้นผลการเรียนก็เลยอาจจะไม่ตามเป้าเท่าไหร่นักนะคะ ยังไงก็ยังถือว่าเอาตัวรอดสบายๆนะ ไม่ใช่เด็กเกเรนะคะ แค่เป็นคนที่ชอบอิสระนะ เป็นตัวของตัวเองมากไปหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้มาดูในช่วงของวัยเรียนมหาวิทยาลัยเนาะ ช่วง สิบเก้า ยี่สิบ ต้นๆอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงแรกๆของการเรียนมหาวิทยาลัยต้องบอกว่าทำได้ดีมาก ขยันขันแข็งเรียนดีทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ แต่พอช่วงท้ายๆหน่อยเอออาจจะมีความผิดพลาดบางอย่างเนาะ ทำให้การเรียนของคนเกิดปีฉลูไม่คือออกมามันไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้อะอาจจะเป็นความผิดพลาดตัวคุณหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าได้เกรดต่ำนะผลการเรียนต่ำกว่าที่คาดเอาไว้ แต่ว่าอย่างอย่างมันไม่ได้ส่งผลต่ออนาคตนะ เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่เป็นไร แต่แค่ว่าตัวคุณเองคุณก็ผิดหวังกับผลงานของตัวเองนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ แต่โดยรวมก็อาเอาตัวรอดได้นะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูในช่วงวัยทำงานบ้าง เอ่อวัยทำงานถือว่าทำงานอย่างมีความสุขเลยทีเดียว เริ่มต้นทำงานก็ดีเลยนะคะนะงานการงานราบรื่นนะคือจริงๆแม่หมอมองว่าช่วงต้นคุณจะทำงานแบบเออทำไปงั้นๆน่ะทำแบบไม่ค่อยใส่ใจด้วยด้วยนิสัยชอบสบายเนาะนะงานการก็เลยไม่ค่อยโดดเด่น แต่ว่าเอาตัวรอดได้นะคะ เพราะข้อดีของคุณคือมีเพื่อนร่วมงานดีและผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูหัวหน้าเนี่ยชอบจังเลยนะคะ เอ็นดูคุณ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยสามารถที่จะเอาตัวรอดได้โดยที่เราไม่ค่อยได้จริงจังมาก ไม่ขยันเอางั้นแหละนะทีนี้ช่วงที่คุณจะมาเริ่มต้นจริงจังกับชีวิตของการทำงาน เริ่มคิดถึงอนาคตละเริ่มคิดถึงความก้าวหน้านะคะ คือช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เป็นต้นไปนะคะ มันเหมือนทุกอย่างเริ่มลงตัวนะ ก็จะเริ่มมีความสำเร็จให้เห็น คุณก็เริ่มที่จะวางแผนเรื่องการงานที่มันแบบจริงจังขึ้น เราก็จะได้โดดเด่นมากขึ้นนะคะ ทีนี้ช่วงอายุ เอ่อ ช่วงการงานของคุณที่โดดเด่นที่สุดนะคะ คือช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะคะสำหรับบางท่านที่แบบว่าจะโดดเด่นตั้งแต่อายุยังไม่เยอะเนาะส่วนอีกช่วงหนึ่งนะคะที่แบบว่าประสบความสำเร็จสูงสุดคือ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม ค่ะช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม สองช่วงอายุนี้นะคะ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก กับ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม เนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดเรื่องงานมีโชคเรื่องงานนะคะทวมทำอะไรก็สำเร็จมีความสุขมีความพอใจไม่ว่าคุณจะจะทำงานอะไรด้านไหนนี่คือจุดสูงสุดนะคะคุณต้องเก็บเกี่ยวความสำเร็จให้ได้มากที่สุดเพราะว่าพอหลังจากพออายุ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ไปแล้วอ่ะทุกอย่างจะเริ่มทรงๆแล้ว แต่ยังไงก็ตามแต่นะต้องถือว่าช่วงบั้นปลายชีวิตของคนเกิดปีฉลูเนี่ยด้านการงานต่อให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสูงขนาดไหนคุณไม่วางมือง่ายๆนะตราบที่คุณยังมีเรี่ยวแรงคุณก็จะหาอะไรทำไปเรื่อยไม่หยุดง่ายๆนะคะถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่ออาชีพที่ถูกโฉลกของคนเกิดปีฉลูกันบ้าง อาชีพที่ถูกเอ่อโฉลกของคุณนะคะจะเป็นอาชีพที่เน้นความสบายใจเป็นหลักค่ะสบายใจสบายกายไม่เหนื่อยมากหรืออาจจะเป็นงานที่ติดต่อกับผู้คนเยอะๆงานที่แบบว่าเออต้องเดินทางด้วยมันเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าขยันนะที่ต้องเดินทางนะขยันที่แบบว่าจะทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะคะชอบทางนั้นมากกว่าหรือจะเป็นงานบันเทิงก็ได้หรือจะพลิกแนวไปในแบบเอองานราชการพวกนี้ก็ได้งานเกี่ยวกับกฎหมายนะทหารตำรวจได้ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็จะโดดเด่นมากๆก็ในเรื่องของการทำกิจกิจการส่วนตัวมีธุรกิจส่วนตัวได้ด้วยนะคะคือยังไงขอแค่แบบเออมันไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องลุยมากนะแล้วก็คุณชอบที่จะทำนะคุณจะทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงิน ตามดวงแล้วนะคนเกิดปีฉลูมีกินมีใช้ค่ะพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อนนะแล้วดวงคุณดีนะเรื่องเงินเงินทองทองมีคนช่วยมีคนอุปถัมภ์นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะก็ถือว่าช่วยเหลือกันดีอยู่ เอ่อแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ช่วงไหนถ้ามีแบบเที่ยวบ่อยเดินทางบ่อยแล้วก็ใช้เงินตามสบายโดยที่ว่าเออไม่ได้เออไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเงินมันก็จะมีตึงๆบ้างมีต้องหมุนโน่นหมุนนี่แต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะที่ต้องหมุนเงินบ้างก็แค่ช่วงแบบเออ สองสาม ปีอย่างเงี้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะทุกอย่างมันก็จะไปได้ด้วยดีพองานคุณสำเร็จพอธุรกิจประสบความสำเร็จจนถึงขั้นสูงสุดอย่างที่แม่หมอบอกทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคล่องตัวนะคะมีใช้มีจ่ายคล่องตัวมากๆทีนี้ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณใช้เงินให้มันน้อยลงประหยัดแล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการเก็บเงินเก็บทองหน่อยรวยแน่นอนคนเกิดปีฉลูถ้าคุณตั้งใจว่าคุณจะรวยคุณรวยแน่แต่ว่าถ้าคุณตั้งธงเอาไว้แค่แบบว่าเออเอาแค่พออยู่พอกินก็พอแล้วเพราะเราเราไม่ค่อยกระตือรือร้นมากเนาะเราเราเป็นแบบว่าเออเอาสบายๆเป็นหลักอะเนาะ ถ้าตั้งเป้าหมายแค่ว่าอะพออยู่พอกินก็พอมันก็จะได้แค่นั้นเนาะเอ่อเพราะว่าคุณอะหาเงินได้เยอะแต่ก็ใช้เยอะเหมือนกันอ่ะก็พิจารณาเอาว่าตั้งใจจะรวยไหมนะคะ ทีนี้มาดูเอ่อมาดูเรื่องความรักคู่ครองกันบ้าง มีเกณฑ์แต่งงานนะคะไม่โสดหรอกนะคนเกิดปีฉลูเกณฑ์แต่งงานมีครอบครัวที่เด่นๆหน่อยนะคะตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเลยนะคะนะมีเกณฑ์แต่งงานละนะส่วนบางท่านก็อาจจะนู่นเลยไป สามสิบสี่ถึงสามสิบหกนะ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกนะก็จะเป็นสองช่วงเนี่ยนะคะสองช่วงที่เด่นๆนะแต่ช่วงอื่นๆก็ก็มีนะคะแต่งงานได้นะแต่ว่ามันเด่นสุดๆคือสองช่วงนี้สองช่วงนี้เอาไว้ให้คนโสดที่ที่โสดมานานเนาะคนโสดปีฉลูถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วโสดมานานต้องตับจับจ้องช่วงเวลาเหล่านี้ดีๆถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยก็ต้องโอกาสดีๆต้องรีบคว้าไว้นะเพราะมีเกณฑ์แต่งงานนะคะ เอ่อเกณฑ์คู่ครองนะคะคู่ครองของคนเกิดปีฉลูถือว่าเป็นคู่ที่รักกันดีนะคะดูแลเอาใจใส่กันดีนะคุณเอาใจใส่แฟนแฟนดูแลเอาใจใส่คุณแล้วเป็นคนที่มีความเหมาะสมกันดีมากนะคะคือในความสัมพันธ์จะไม่ค่อยมีหรอกเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคุณไม่ทะเลาะอ่ะ คุณชอบเก็บความรู้สึกไงคนเกิดปีฉลูก็เลยไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะเพราะคุณก็จะเฉยของคุณแล้วก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจมันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าทุกอย่างบางทีพอทะเลาะกันแต่มันไม่บานปลายนะคะ บางท่านนะอาจจะได้คู่เป็นคนไกลนะคะอาจจะทำงานไกลกันนานๆเจอกันทีบางคู่อาจจะทำงานด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีช่วงเวลาที่เออต้องเดินทางไปไปมามามันมีระยะห่างบ้าง เป็นระยะห่างซึ่งต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจกันทั้งสองคนนะตัวคุณเองนะคะคุณต้องรู้จักที่จะเปิดเผยความรู้สึกความน้อยใจหรือความรู้สึก ทุกข์ใจบางอย่างของคุณที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะมีอะไรให้พูดให้คุยกันนะมันจะมันจะช่วยแบบว่าทำให้ความรักราบรื่นได้แล้วลดความกังวลลดความหวาดระแวงลงนะคะแค่นี้นะสามารถที่จะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปเลยทีเดียวนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะปัญหาคู่ครองเรื่องเกณฑ์เลิกลาอะไรไม่มีนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะเป็นเรื่องสุดท้ายสุขภาพคนเกิดปีฉลูอาจจะมีออดๆแอดแอดบ้างเนาะ <laughs> ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่าไปทำอะไรให้มันเหนื่อยอ่ะไม่ชอบออกกำลังกาย <laughs> ไม่ชอบเหนื่อยขี้เกียจนะอาจจะแบบว่าเออบางทีเราทำงานเหนื่อยแล้วก็อยากอยู่เฉยๆนิ่งๆนะกินแล้วก็นอนนะมันจะเป็นในลักษณะนั้นก็เลยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะจัดตารางชีวิตให้มันสมดุลให้มันลงตัวนะคะการกินทำงานออกกำลังกายพักผ่อนทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่ในจุดที่มันสมดุลมากที่สุดสุขภาพคุณก็จะแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะคะไอ้พวกเรื่องโรคประจำตัวหรืออะไรต่างๆนานาไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะเรื่องอุบัติเหตุอุบัติเหตุก็ไม่มีนะคะไม่มีที่จะทำให้เราจะต้องไปแบบว่าเออเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะโดยรวมแล้วก็ถือว่าสุขภาพดีมากค่ะ เรียบร้อยนะ ดวงตลอดชีวิตของคนเกิดปีฉลูค่ะ ครบถ้วนแล้ว แม่หมอขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกอย่างที่ต้องการ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ